สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์บอลเต็งกันอีกแล้วนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์บอลในวันนี้นะครับเรามาสรุปทีเด็ดของเมื่อคืนกันก่อนเลยครับคู่แรกครับลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์2-0ครับคู่ที่2ครับบิลเบาเสมอกับบาเลนเซีย1-1ครับคู่ที่3ครับยูเวนตุสชนะซัสซอโลครับ2-1ครับคู่ที่4ครับเบซิตัสเสมอกับกัสเตฟนะครับ0-0ครับสำหรับคืนนี้นะครับเราจะวิเคราะห์ทีมไหนบ้างเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยนะครับเป็นคู่ของบุนเดลิก้าเยอรมันนะครับเริ่มที่คู่ของไลป์ซิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลนครับเรามาดูฟอร์ม5นัดล่าสุดของคู่นี้กันเลยครับ นัดล่าสุดโคโลนเสมอ1-1ครับแล้วก็โคโลนชนะ2-1เสมอ0-0ไลซิกชนะ4-2ไลซิกชนะโคโลน4-1ครับ เรามาดูฟอร์มการเล่น6นัดล่าสุดของไลซิกกันบ้างครับไลซิก6นัดล่าสุดชนะ4แพ้2ครับสำหรับโคโลนก็ชนะ3เสมอ2แพ้1ครับมาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดของไลซิกครับ5นัดล่าสุดแพ้ให้กับบาเยิร์นนะครับ3-2ชนะเวิร์กบวก2-0ชนะอันซ่า2-0ชนะสตุตการ์ด2-0แล้วก็ชนะไมล์ครับ4-1ครับ มาดูเกมเล่นในบ้านของไลซิกกันบ้างครับ ไลซิกเล่นในบ้านนัดล่าสุดชนะวอกบวก2-0ชนะอันซ่า2-0ชนะไมล์4-1แพ้ให้กับอาร์เมเนีย0-2ชนะคัตบัตนะครับ4-1ครับมาดูฟอร์มการเล่นของทีมเยือนกันบ้างครับโกโลน5นัดล่าสุดนะครับ แพ้ชนะกับ ไฟบวกนะครับ1-0นะครับเสมอจากเก้2-2เสมอโบคุ้ม2-2แล้วก็เสมอกับอัมบุก0-0ครับแล้วก็แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ4-0ครับมาดูเกมเยือนของโคโลนกันบ้างครับ5นัดล่าสุดเกมเยือนของโคโลนนะครับล่าสุดเสมอโบคุ้ม2-2ชนะแอตาเบอร์ลิน3-1ชนะวอกบวก2-3แล้วก็เสมอกับอาร์เมเนีย1-1เสมอไมล์1-1ครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันบ้างนะครับ เรทราคาของคู่นี้แต่ละเว็บนะครับเปิดอยู่ที่ครึ่งควบลูกกับลูกควบลูกครึ่งครับเรามาดูในส่วนของเว็บ M88 กันก่อนเลยครับ ราคาน้ำของทีมเจ้าบ้านนะครับเปิดอยู่ที่ 0.85 ครับไหลขึ้นไปเป็น 0.93 ครับ มาดูราคาน้ำของทีมเยือนกันบ้างครับราคาน้ำทีมเยือนเริ่มอยู่ที่ 1.05 ไหลลงมาที่ 1.00 ครับคู่นี้ต่อกันอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับกับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงที่สกอร์นะครับไลซิก ชนะโคโลนอยู่ที่ 2-1ครับผมมองไปทางโคโลนครับ เรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่ของลาลิก้าสเปนครับ เป็น คู่ของเซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่ครับมาดูฟอร์ม5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับคู่นี้ล่าสุดเซบีย่าแพ้กับ เสมอกับเอลเช่นะครับ1-1ครับแล้วก็ ชนะเอลเช่2-0เอลเช่ชนะ2-1แล้วก็ชนะเอลเช่3-0นะครับแล้วก็เซบีย่าชนะเอลเช่2-0ครับมาดูฟอร์ม6นัดล่าสุดของเซบีย่าครับชนะ2เสมอ3แพ้1ครับมาดูในส่วนของเอลเช่ฟอร์มค่อนข้างดีเลยครับชนะ4เสมอ2ครับ เรามาดูฟอร์มล่าสุดของเซบีย่ากันก่อนเลยครับ เซบีย่านัดล่าสุดเสมอกับโอซาซูน่า0-0ครับเสมอกับเซตาบิโก้2-2แล้วก็เสมอกับบาเลนเซีย1-1ครับแพ้ให้กับเรอัลเบติส2-1ชนะเกตาเฟ่1-0ครับ มาดูเกมเล่นในบ้าน5นัดล่าสุดของเซบีย่าครับเสมอกับเซตาบิโก้2-2ชนะเกตาเฟ่1-0เสมอกับบาร์เซโลนา1-1ครับชนะแอตเลติโกมาดริด2-1แล้วก็ชนะเบียเรอัลนะครับ1-0ครับมาดูทีมเยือนกันบ้างครับ เอลเช่นะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะอาราเบส3-1ครับเสมอเรอัลมาดริด2-2นะครับแล้วก็เสมอกับเรอัลมาดริด0-0ครับชนะบียาเรอัลนะครับ1-0ชนะเอสบันยอน1-2ครับมาดูเกมเยือนของเอลเช่กันบ้างนะครับ5นัดล่าสุดครับเสมอเรอัลมาดริด2-2ชนะเอสบันยอน2-1ชนะอามาเรีย2-1แล้วก็แพ้ให้กับบาร์เซโลนา3-2ครับแล้วก็ชนะ1-0ครับมาดูเรทราคาของคู่นี้กันบ้างครับในแต่ละเว็บนะครับเปิดอยู่ที่ครึ่งลูกควบลูกครึ่งนะครับมาดูราคาน้ำของ M88 กันเลยครับทีมเจ้าบ้านราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ 0.95 ครับไหลขึ้นไปเป็น 1.12 ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ 0.95 ครับไหลลงไปที่ 0.82 ครับ สำหรับคู่นี้นะครับราคาต่อรองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมฟันตรงสกอร์ที่เซบีย่าชนะเอลเช่1-0ครับคู่นี้ผมมองไปทางเอลเช่ครับ มาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนครับ เรามาดูฟอร์ม5นัด ล่าสุดที่คู่นี้ได้เจอกันนะครับแรนชนะปารีส2-0ครับแล้วก็เสมอ1-1ครับปารีสชนะแรน3-0ครับแรนชนะปารีส2-1ครับแล้วก็ปารีสชนะ2-1ครับ มาดูในส่วนของ6นัดล่าสุดของปารีสครับ 6นัดล่าสุดปารีสชนะ4เสมอ2ครับมาดูในส่วนของแรนกันบ้างครับชนะ2เสมอ1แพ้3ครับ มาดูฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดของปารีสนะครับนัดล่าสุดชนะลิว5-1ครับเสมอเนส0-0แล้วก็ ชนะแรงนะครับ4-0ครับแล้วก็ชนะเบรส2-0เสมอโอลิมปิกลียงนะครับ1-1ครับมาดูเกมเล่นในบ้านกันบ้างนะครับของปารีส5นัดล่าสุดเสมอนิส0-0ชนะแรง4-0ชนะแบส2-0ชนะโมนาโก2-0ชนะกลับบูธ4-1ครับ มาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับ แรนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะแบส2-0ครับแล้วก็แพ้ให้กับแกงมังฟุต2-1ชนะบอกโด6-0แล้วก็แพ้ให้กับลองนะครับ1-0เสมอกับน้องซี่1-1ครับมาดูเกมเยือนของแรนกันบ้างนะครับแรนนัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับแกงมังฟุตนะครับ2-1แพ้ให้กับลอง1-0เสมอกับน้องซี่1-1ครับแพ้ให้กับโมนาโก2-1ครับแล้วก็ชนะสเปอร์3-0ครับ มาดูเรทราคาคู่นี้กันบ้างนะครับในแต่ละเว็บราคามีทั้งต่อ1ลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับมาดูในส่วนของเว็บ M88 กันเลยครับ ทีมเจ้าบ้านเว็บ M88 นะครับราคาน้ำเปิดอยู่ที่ 0.80 ครับไหลขึ้นไปเป็น 0.9 0.89 ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับมาดูราคาทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเปิดอยู่ที่ 1.08 ครับไหลลงมาที่ 1.03 ครับสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงสกอร์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับชนะ แรนให้สกอร์2-1ครับผมมองไปทางแรนครับ มาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับเป็นคู่ของซูเปอร์ลีกโปรตุเกสนะครับระหว่างปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นเองนะครับมาดูฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับนัดล่าสุดปอร์โต้เสมอ1-1ครับแล้วก็เสมอ0-0นะครับแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนชนะปอร์โต้2-1ครับแล้วก็เสมอ2-2ปอร์โต้ชนะสปอร์ติ้งลิสบอน2-0ครับ มาดูฟอร์ม6นัดล่าสุดของปอร์โต้กันบ้างนะครับ6นัดล่าสุดชนะรวดเลยครับไม่แพ้ไกลเลยนะครับมาดูในส่วนของสปอร์ติ้งลิสบอนกันบ้างนะครับ6นัดล่าสุดชนะ5แพ้1ครับทั้ง2ทีมฟอร์มค่อนข้างดีทีเลยทีเดียวนะครับมาดูฟอร์มการเล่นของปอร์โต้5นัดล่าสุดครับนัดล่าสุดชนะอารัวก้า2-0ครับชนะมาริติโม2-1ครับแล้วก็ชนะฟามาริเกลนะครับ3-1นะครับปอร์โต้ชนะเบเลเน่นนะครับ4-1แล้วก็ปอร์โต้ชนะวิเซซ่านะครับ3-1ครับมาดูเกมเล่นในบ้านของปอร์โต้กันบ้างนะครับชนะรวด5นัดเลยนะครับ5นัดล่าสุดชนะมาริติโม2-1ครับชนะฟามาริเกล3-1ครับชนะเบนฟิก้า3-1แล้วก็ชนะเบนฟิก้า3-0นะครับแล้วก็ชนะริโออาร์1-0ครับ เรามาดูเกมของ ทีมเยือนกันบ้างนะครับ5นัดล่าสุดของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ นัดล่าสุดชนะ ฟามาลิเขานะครับ2ประตูต่อ0ครับชนะ4ประตูต่อ1ครับแล้วก็ชนะเบนฟิก้า2ประตูต่อ1ครับแล้วก็ชนะ ซันตาการ่านะครับ2ประตูต่อ1ครับแพ้ให้กับบราก้า2ประตูต่อ1ครับมาดูเกมเยือนกันบ้างนะครับของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับนัดล่าสุดชนะ เบเลนเนนนะครับ4ประตูต่อ1ครับแล้วก็ชนะวิเซล่านะครับ2ประตูต่อ0ชนะ4ประตูต่อ0นะครับแพ้3ประตูต่อ2แล้วก็ชนะ2ประตูต่อ1ครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันบ้างนะครับแต่ละเว็บ ราคาต่อรองอยู่ที่มีครึ่งลูกกับต่อปอนะครับมาดูในส่วนของ M88 กันเลยครับราคาน้ำของเจ้าบ้านเริ่มอยู่ที่ 0.92 ครับไหลขึ้นไปเป็น 1.16 นะครับสำหรับทีมเช่าบ้านนะครับในราคาต่อครึ่งลูกนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ 0.96 ครับไหลลงไปเป็น 0.78 ครับสำหรับคู่นี้นะครับผมได้วิเคราะห์แล้วผมให้ฟันธงสกอร์ครับอยู่ที่ปอร์โต้เสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอน2ประตูต่อ2ครับผมมองไปทางสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ฟันธงครับ เรามาสรุปทีเด็ดของคืนนี้กันอีกครั้งนะครับสำหรับคู่แรกไลซิกพบกับโคโลนนะครับผมมองไปทางโคโลนครับคู่ที่2ครับเซบีย่ากับเอลเช่นะครับผมมองไปทางเอลเช่ครับคู่ที่3ครับปารีสกับแรนนะครับผมมองไปทางแรนครับคู่ที่4ครับปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนครับผมมองไปทางสปอร์ติ้งลิสบอนครับฟันธงครับ